สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้พบกับช่องคนหมีรีวิวอีกแล้วนะครับผม วันนี้เนี่ย ผมจะมาทำคลิปแนะนำตัวละคร นะครับผมที่ผมเชื่อว่า หลายคนต้องชอบเนี่ยผมโดยเฉพาะผู้ชายเนี่ย อันนี้ผมเอาใจผู้ชายก่อน ในส่วนของผู้หญิงเนี่ยอาจจะทำมาอีกทีนึงทีหลังนะครับผม ตัวละครที่ ตอนนี้นะครับเป็นที่ฮือฮาในเกมนะครับผมจะมีค่อนข้างหลายตัวนะครับผม
May new beginnings become your strength.
ส่วน มากก็จะเป็นผู้หญิงนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมไล่ไปทีละแถบเลย Star Genealogy เนี่ยจะเป็นตัวละครหลักๆของเกมนะครับใน chapter ที่หนึ่งนะครับผม อ่าแต่แถวข้างล่างเนี่ยอาจจะไม่ได้นับมากเพราะว่าแถวล่างเนี่ย สองตัวนี้เนี่ยจะไปเด่นจริงๆครับใน chapter ที่สองนะครับผมตัวนี้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็ด้วยครับตัวนี้เป็นเหมือนอารมณ์ตัวประกอบครับเซโนนะครับผม สองตัวนี้จะเป็นเหมือนกับเป็นตัวร้ายของภาคแรกนะครับ จริงๆจะมีอีกตัวหนึ่งแต่ว่าไม่ได้อยู่ในนี้นะครับผม อ่าตัวละครหลักๆในการเดินเรื่อง chapter หนึ่งเนี่ยจะเป็นประมาณเท่านี้นะครับผมแล้วก็มี ริ้วล้อนะครับด้วย <laughs> แต่ก็ไม่ใช่ริ้วล้อกะโหลกกะลานะครับผมริ้วล้อที่เก่งอยู่เหมือนกันนะฮะ ในนี้เนี่ยที่ทางผมมองว่าเป็นตัวละครที่เป็นที่นิยมนะครับผมตัวแรกคือ yuna ครับผม เป็นตัวละครที่ได้มาฟรีนะครับเป็นการปลดล็อก เป็นตัวละคร ที่เป็น ranger เนาะเป็นนักธนูห้าดาวธาตุน้ำนะครับผม มาดู skill ของ yuna นะครับผม yuna เนี่ยจะมี skill โจมตีหมู่นะครับผมทั้งหมดเลยนะฮะเป็นการโจมตีแล้วก็จะเพิ่มตัว ซี อาร์ นะครับให้กับ ตัว yuna เองเนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ ต่อจำนวน target นะครับผม แล้วก็จะเพิ่มให้เพื่อนอีก สองเปอร์เซ็นต์ ต่อจำนวน target นะครับ ส่วนพลังโจมตีเนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามค่า speed นะครับของ yuna ความเร็วนะครับผม แล้วก็เวลามีศัตรูนะครับผม มี ประมาณสามหรือน้อยกว่านะครับ damage จะเพิ่มขึ้นนะครับผมยิ่งศัตรูน้อยเนี่ย damage ที่โจมตีจะยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับผม ขอโทษนะครับผมไม่ได้มีสคริปต์ผมอันนี้ก็คือด้นสดเลย
Okay, where do I start?
<laughs> ตัวนี้เป็นผมที่ไม่ผมไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันแต่ว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมนะครับผมว่าทำไมถึงเป็นที่นิยมนะครับ ตัว skill ที่สองนะครับเป็น skill buff ครับผมก็คือเป็นการเพิ่มความสามารถให้กับเพื่อนนะครับผมอย่างตัว yuna เนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีกับเพิ่มความเร็วนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสอง turn นะฮะ อาจจะเมื่อกี้ผมโจมตีให้ดูนะครับเป็นปุ๊บ damage ประมาณหนึ่งร้อยนะครับ พอใส่ buff เข้าไป
Were you waiting?
อ่าพลังโจมตีมันเท่าไหร่นะครับ
Okay, where do I start?
ดู
What?
อ่าร้อยอยู่ <laughs> อาจจะเป็นที่อ่า
Were you waiting long?
mechanic ของตัวละคร testing นะครับผม อาจจะต้องไปลองดูใน mission จริงๆว่าเป็นแบบไหนนะครับ skill ที่สามนะครับ skill สุดท้ายเนี่ย เป็นการโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับผมด้วยโอ้ด้วยปืนใหญ่ แล้วก็ huge damage นะครับ ก็คือ damage มันยิ่งใหญ่นะครับผม ก็คือ <laughs> damage ที่หนักมาก แล้วก็ถ้าโจมตี attack always ก็คือถ้าโจมตีเนี่ย โดยที่ไม่มี buff หรือไม่มีอะไรเนี่ย ก็จะเป็น critical hit ตลอดนะครับผม ถ้าไม่ถูก debuff แล้วก็เวลามีศัตรูสามหรือน้อยกว่าเนี่ย พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นนะครับผม ยิ่งศัตรูมีน้อยเนี่ย พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นสูงนะครับ อ่า สังเกตดูดีครับ ผม slow ไม่เป็นเหมือนกัน
It isn't over yet.
อ่า เห็นอะไรไหมครับเมื่อกี้
Punish them!
ให้เดี๋ยวผม ลอง
Let's go, Tuna!
เปิดดูแล้วดูว่าวงไว้ตรงไหนดี น่า น่าจะประมาณแถวนี้นะครับผม
You can't look down on me!
อ่า <laughs> อะไรผมว่าเห็นแล้วเมื่อกี้
Fire!
ใครที่อยากเห็นอีกนะครับผม ไปดาวน์โหลดครับ แล้วมาเล่นด้วยกันนะครับผม
Okay, where do I start?
อันนี้เป็นตัวละครที่ดีนะครับ แล้วก็มีความน่ารักของเขาเองนะครับผม ตัวละครต่อไปเป็นตัวนี้ครับผม ก็คือเป็นจริงๆเป็นเหมือนอารมณ์เป็นเหมือนรองบอสใหญ่ของ chapter หนึ่งนะครับ chapter แรกนะครับผม โทษทีนะชื่อ tenebria นะครับผม เป็นธาตุไฟ เป็นนักเวทนะครับผม อ่ะมาดู skill กัน
Oh my, how cute.
จริงตัวนี้นี่จะเน้นความน่ารักอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ skill เป็น skill ที่ถือว่าค่อนข้างดีนะครับผม ไม่ได้ไม่ได้แย่เลยครับ ถือว่าค่อนข้างดีนะครับผม <coughs> อ่ามาดู skill กัน skill แรกโจมตีด้วยพลังด้านมืดนะครับ แต่จริงๆก็เป็นไฟนะครับ อันนี้ผมแปลตาม skill เฉยมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะทำให้ศัตรูนอนหลับนะครับผม เป็น debuff อย่างหนึ่ง แล้วก็เวลาศัตรูถูกทำให้หลับเนี่ย ซี อาร์ ของ tenebria เนี่ยจะเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ skill นี้เนี่ยจะไม่สามารถทำให้ติด Dual Attack ก็คือไม่สามารถเรียกเพื่อนเข้ามาช่วยโจมตีได้นะครับผม อ่านี่เป็น skill แรกนะครับ
You may try to defy me.
debuff นอนหลับเนี่ยจะทำให้ศัตรูของเรานะครับผมไม่สามารถทำอะไรได้หนึ่ง turn นะครับผม ก็คือยืนฟรีนะครับเป็นหนึ่ง turn โดยที่สามารถไม่สามารถทำอะไรได้ skill ที่สองเป็นโจมตีหมู่นะครับผมทำให้ลด ซี อาร์ ของคู่ต่อสู้นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด speed ด้วยสอง turn นะครับผม
Weep
อ่าเห็นไหมครับ
and wail.
ซี อาร์ เนี่ย
<laughs> Immature.
ศัตรูจะถูกดันขึ้นไปนะครับผม ตอนนี้เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม อันนี้พลังโจม skill ที่หนึ่ง
You may try to defy me.
อ่า skill ที่สามเนี่ยจะเป็น skill โจมตีหมู่นะครับผม โดยที่มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำที่จะทำให้ศัตรูติดเกราะแตกนะครับผม แล้วก็ทำให้ศัตรูเราติดสถานะนอนหลับนะครับผม เป็น debuff ทั้งคู่นะครับ แล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับ tenebria เนี่ยสอง turn นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
A nightmare.
เป็น skill ที่มองไปมองมาก็หลอนเหมือนกันนะครับ
Especially for you.
อ่ามีตาอะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะครับ
Oh my, how cute.
อ่า
Let us meet again on the other side of terror.
อันนี้ก็ไม่ได้ มีอะไรมากครับผม มีวับวับแวมแวมนิดหน่อยนะครับ
You may try.
อ่าครับผม ต่อไปตัวละครที่คนชอบชอบกันนะครับผม ไอ้นี่พอวันนี้ผมเอาใจทางฝั่งผู้ชายก่อนนะฮะ จริงๆตัวละครที่เอ่อเหมาะสำหรับผู้หญิงก็มีเยอะนะครับผมไม่ไม่ได้ถือว่าอะไรขนาดนั้นที่ที่ผมเห็นเนี่ยก็มีทั้งผู้ชายผู้หญิงเล่นนะครับ ต่อไปเป็น karin นะครับผมเป็นโจรนะครับธาตุน้ำเป็นตัวสี่ดาวนะครับผมแต่ว่าจะเห็นคนใช้กันบ่อยๆ เวลาสู้กับมังกร
Victory is right in front of us.
ไฟนะครับผมก็คือไวเบิลเนี่ยเป็นตัวที่ใช้ค่อนข้างคุ้มนะครับ ใช้ได้ทั้งหมดก็คือทั้งผ่านด่าน arena ใช้สู้กับมังกร guild war อะไรพวกนี้ครับ เห็นคนใช้เยอะเหมือนกันนะครับ skill แรกเนี่ยเป็น skill โจมตีธรรมดานะครับผม แล้วก็ถ้าโจมตีติด critical เนี่ยจะลด cooldown ของ karin นะครับหนึ่ง turn นะครับผม อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผม
I'll arrest you all.
ก็ถือว่าดีครับผมเป็นการลด cooldown ของตัวเองนะ เพราะว่า cooldown ของ karin เนี่ยจะเห็นได้ว่ามีทั้งสี่ turn กับเจ็ด turn นะครับผม skill เจ็ด turn เนี่ยถ้าอัปเกรดจนถึงเลเวลบวกเจ็ดเนี่ยจะลด cooldown แค่หนึ่ง turn นะครับ ซึ่งก็ถือว่า skill cooldown จะเหลือหก turn ถือว่านานนะครับผม skill ที่สองเนี่ยเป็นการโจมตีคู่ต่อสู้นะครับผม แล้ว Critical Hit เนี่ยจะทำให้ลดเอ่อ Defense นะครับ ก็คือเกราะแตกนะครับผม เสร็จแล้วก็ให้ Extra Turn นะครับ ก็คือ karin สามารถโจมตีได้ต่อต่อเนื่องเลยนะครับ อีกหนึ่งครั้งนะครับผม
Gale Storm begin!
อ่าอันนี้ไม่ติด Critical นะ ครับจะไม่ขึ้น
Victory is right in front of us!
Extra Turn อันนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ ผม
Arrest you all! Flash!
อันนี้ก็ยังไม่ ขึ้นนะครับ
Victory is right in front of us! Sword!
เอ๊ะทำไมยังไม่ขึ้นนะครับ
Arrest you all! Gale Storm begin!
อ่า เห็นไหมครับ เกราะแตกปุ๊บ
Victory is right in front of us!
แล้วก็จะขึ้นเป็นวงๆที่หัวนะครับ ก็คือเป็น extra turn ซึ่ง karin สามารถโจมตีได้ต่อนะครับผม อันนี้เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคนถึงเลือกใช้ karin นะครับ นั่นเพราะว่าพอใช้ skill สองปุ๊บทำให้ศัตรูเกราะแตกนะครับผม ตัวเองได้ extra turn แล้ว karin สามารถใช้ skill ulti นะครับ คือ skill สุดท้ายเนี่ยต่อเนื่องได้เลยนะครับผม skill นี้เนี่ยจะโจมตีคู่ต่อสู้นะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยจะเพิ่ม damage เมื่อติด critical hit นะครับผม เราสามารถใช้ Soul Burn ได้ด้วยนะครับผม ก็คือใช้ skill นี้ต่อได้เลยนะฮะ
Exterminating.
I'll arrest you all!
นี่ครับผม ถือว่าเป็นตัวทำ damage นะครับที่ค่อนข้างดีนะครับผม
Sword!
พอโจมตีติด critical นะครับผมเกราะแตก เสร็จแล้วสามารถใช้ skill สุดท้ายต่อได้อีกนะครับผม อืมแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้สวมใส่ของอะไร rate critical น่าจะน้อยนะครับผม ก็เลยไม่ค่อยติด
Victory is right in front of us!
อ่าเห็นไหมครับ
I'll arrest you all!
แล้วเราก็โจมตีต่อได้เลยนะครับผม
Victory is
karin นะครับผม เอ่อมากไปกว่านั้นตอนนี้เขามี skin นะครับผมเป็น skin ชายหาดนะครับผม
I'll arrest you all!
อ่า skill ที่เปลี่ยนนี่คือแค่ skill สุดท้าย
Beginning.
ก็จะเป็นชุด karin ในชุดว่ายน้ำนะครับ อืมดีครับ ไปกดดูเองนะครับผมไปดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นด้วยกันได้นะครับ karin นะครับผมถือว่าเป็นตัวสี่ดาวที่ค่อนข้างดีนะครับผม วันนี้จะหาเก็บไว้นะฮะ ต่อไป ซิลเนี่ยจริงๆก็เป็นตัวละครที่ดีนะครับแต่ก็ไม่ได้ ไม่ค่อยเห็นคนเล่นเหมือนกันนะครับผม อ่ะต่อไปตัวนี้ ถือว่าเป็นตัวที่มาแรงนะครับตอนนี้คือก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะไม่เห็นคนเล่นกันแต่ว่า
Preparations are complete.
พอตัวนี้ถูก ตัวเกมนะครับผม rebalance เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าปรับแต่งตัวละครใหม่เนี่ยตัวละครนี้น่าเล่นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับผม พลังโจมตีนะครับเป็น skill แรกเนี่ยเป็นพลังโจมตีมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ติดเลือดสอง สองอันนะครับผมสอง turn นะครับผม two bleeding ก็คือเหมือนกับ นะครับมันจะขึ้นเป็นเลือด ไหล สองอันนะครับ
I am at your command.
คำว่ามีโอกาสนะ ไม่ได้หมายความ
All is by your will.
ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมขึ้นอยู่กับ
Preparations are complete.
effectiveness ของตัวละครด้วยนะฮะ skill ที่สองเนี่ย มี debuff อีกทั้งหมดสองอันนะครับผมก็คือโจมตีศัตรูนะครับมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ไม่สามารถ heal ได้ก็คือ unhealable นะครับผม แล้วก็ทำให้ติดสถานะเลือดไหลสอง turn นะครับผม แล้วก็ที่พิเศษกว่านั้นก็คือเมื่อศัตรูนะครับมีเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หลังจากโดนโจมตีด้วย skill นี้นะครับผม ตัวนี้เนี่ยจะโจมตีด้วย skill แรกอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ถือว่าเป็นตัวที่ทำ damage ได้ต่อเนื่องเหมือนกันเหมือนกับ karin นะครับผมก็คือจะโจมตีอัตโนมัติเลยไม่ได้ไม่ต้องรอ turn หน้านะครับ skill ที่สามเนี่ยเป็น skill ที่โจมตีคู่ต่อสู้นะครับผมโดยที่จะไม่สนใจพลังป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ จะเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ debuff ที่ศัตรูมีนะครับผม แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะทำให้ติด debuff extinction ก็คืออารมณ์เหมือนสูญพันธุ์นะครับ เช่นตัวละครตัวนั้นเนี่ยไม่สามารถถูกชุบชีวิตขึ้นมาได้นะครับผม ที่ตัวละครตัวนี้ดีมากๆนะครับผม จะเห็นได้ว่า skill ที่สอง จะมี Soul Burn นะครับ ใช้ลูกแก้ววิญญาณสองดวงนะครับ จะเพิ่ม extra turn นะครับ มันดียังไง อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับผม
Obey.
เดี๋ยวขอ เก็บลูกแก้ววิญญาณก่อนนะฮะ
I am at your command. Remove all obstacles.
อ่า เมื่อกี้ผมยังไม่
All is by your will.
ได้โชว์ skill สุดท้ายให้ ดูอ่ะ
This is your end. Preparations are complete.
ดูเหมือนแรงครับ แต่ก็แรงจริงครับตอนนี้
Vanish into darkness.
ตอนนี้ถือว่าเป็นตัวที่
All is by your will.
ใช้กับศัตรูที่ฟื้นคืนชีพได้นะครับ
Remove all obstacles.
ค่อนข้างอยู่หมัดนะครับผม เพราะว่า damage แรงมากๆนะครับ
I am at your command. Obey.
แล้วก็สามารถทำ one shot kill ได้สบายๆนะ ครับตัวนี้
Preparations are complete. Vanish into darkness. All is by your will.
พูดง่ายๆว่า ตัวนี้เนี่ย ถ้ามีลูกแก้ววิญญาณสองลูกนะครับ
Remove all obstacles.
อย่างน้อยๆเนี่ยต้องมี ตายหนึ่งตัวครับผม
I am at your command.
อ่า pattern ของตัวนี้นะครับผม อย่างแรกเลยเนี่ยคือใช้ skill ที่สองครับผม Soul Burn นะครับ skill ที่สองนะครับ ใส่ศัตรูปุ๊บ
Obey.
อ่า เห็นไหมครับ
Preparations are complete.
เราจะได้ extra turn นะครับ และที่ peak กว่านั้นคือถ้าเราใช้ skill สองเมื่อกี้เนี่ย แล้วเลือดศัตรูต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้จะโจมตีด้วย skill หนึ่งอีกหนึ่งทีนะครับ ยังไม่พอนะครับ พอศัตรูติด debuff แล้วเนี่ย เราใช้ skill ที่สามนะครับผม skill จะแรงขึ้นตามจำนวน debuff ที่ศัตรูมีนะครับ ตอนนี้ศัตรูมี debuff ประมาณ แปด อันนะครับผม
For his lofty goal.
ถ้าอันนี้เป็นศัตรูหรือเป็นตัวละครที่อยู่ใน arena เนี่ย
I am at your command.
ดับไปแล้วครับผม แต่นี่เป็นแค่ training นะครับ ตัวนี้มันเป็นอมตะครับผม มันไม่ตายฮะ ตัวนี้ยังไม่มี skin นะครับผม แต่ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีไซน์มาได้ดีนะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้ผมจะรีวิวในส่วนของ chapter แรกก่อนนะครับผม คือบทที่หนึ่งนะฮะ บทที่สองเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวใหม่อีกทีหนึ่งครับผม อืม บทที่หนึ่งน่าจะไม่มี อ่า จริงก็มีตัวนี้ครับ คิเซ่ แต่ว่าตอนนี้คิเซ่เนี่ย มีคนใช้อยู่บ้างนะครับผม แต่ว่าไม่ค่อยเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีหนึ่งวันหลังละกันครับผม จริงๆเบโลน่าเนี่ยก็เป็นตัวที่ผมใช้บ่อยนะครับ ซึ่งทุกคนอาจจะเห็นก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ ซีเซเบโลน่าก็เป็นอีกร่างหนึ่งของเบโลน่านะครับผม ตัวไหนที่ผมยังไม่เคยโชว์ ผมว่าจะโชว์ในครั้งนี้ก่อน อ่า อันนี้มีอยู่นะครับ Moonlight ผมยังไม่ขอเจาะลึกนะ collab ไม่ดีกว่า อ่ะ ตัวนี้ซีซั่นหนึ่งนะครับผม อ่า จะมีอยู่พี่น้องมังกรนะครับ สองตัวนะครับผม ตัวแรกคือ yuffine นะครับผม หรือ yuffine นะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าอ่านยังไงเหมือนกันนะ ตัวนี้เนี่ยเป็น เอ่อ มังกรนะครับ มาจากวินเทอร์เบิร์กนะครับผม เป็นพี่น้องกันกับ luna นะฮะ เดี๋ยวผมจะรีวิวในตัวถัดไปนะครับผม
I'll show you the dragon's power!
ตัวนี้ดียังไงอ่ะ อย่างแรกเลยเนี่ย skill แรกนะครับผม เป็น skill ที่โจมตีและมีโอกาสทำให้ติดเกราะแตกนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเพิ่ม อ่า โอกาสนะครับ โดยการอัปเกรด skill บวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม skill ที่สองนะครับ เอ่อ เป็น skill ที่มี debuff ทำให้ศัตรูติดใบ้นะครับผม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn แล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีกับ speed ให้ อ่า yuffine นะครับผม สอง turn นะครับผม ถือว่านานกันนะฮะ skill ที่สาม เป็น skill ที่โจมตีศัตรูนะครับ โดยการเริ่มแรกเนี่ยจะทำให้ buff ทั้งหมดของศัตรูเนี่ยหายไปก่อน เสร็จแล้วก็จะทำการ stun ศัตรูหนึ่ง turn นะครับ stun ก็คือทำให้ศัตรูไม่สามารถทำอะไรได้ใน turn นั้นๆนะครับผม damage จะเพิ่มขึ้นนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อศัตรูมี buff นะครับผม งั้นเนี่ยยิ่งศัตรูมี buff เยอะๆเนี่ยใช้ skill นี้ไปเนี่ยคุ้มเลยครับผม คือโดนแน่ๆ เน้นๆนะครับ มาดู skill นะครับผม
Let's see who's stronger.
skill ที่สองนะครับ
How dare you! Garo, watch me!
skill ที่ สามครับ
You'll regret this!
อื้อหือ เต็มเลยครับ
I'll show you the dragon's power!
อะไรเต็มนะครับดูอีกรอบครับ
I'll destroy you! Let's see who...
สุดยอดไปเลยนะครับ แน่นๆครับผม ต่อไปครับผม อ่า เป็นตัวนี้เป็นตัว Limited นะครับผม ก็คือจะไม่สามารถเปิดได้ตามตู้ทั่วไปนะครับ ยกเว้นแบนเนอร์ของมันเองนะครับผม ตัวนี้เป็นตัว Limited จะมีเปิด อ่า จริงตัวนี้ที่เห็นเนี่ยมีมาแล้วสองครั้งนะครับผม ก็คือปีละครั้งนะครับ ตัวนี้เป็น อ่า เป็นครึ่งมังกรเหมือนกันนะครับผม มา มาจากเมืองเดียวกับ yuffine เนาะ เป็นพี่น้องกันนะครับผม มาดู skill นะครับผม
Leave it to me.
ตัวนี้มาแรกๆเนี่ยถือว่าเป็น meta ของเกมนี้เลยครับ อ่า เพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยเห็นคนใช้นะครับผม เพราะว่า skill ถือว่าล้าหลังกับตัวที่มาใหม่ๆนะครับผม ไปเยอะนะครับ skill แรกเนี่ยโจมตีนะครับผม โดยที่จะ random number of times หมายถึงว่าการโจมตีนะผม อ่า เขาเรียกว่า อ่า เดี๋ยวผมโชว์ตัวอย่างให้ดูดีกว่า เช่นครั้งนี้ สี่ฮิตใช่ไหมครับผม
Don't be scared.
ก็คือ skill แรกเนี่ยจะเป็นการ random จำนวนการโจมตีเนี่ยผมว่ากี่ฮิตนะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยเวลาโจมตีเนี่ยจะทำให้ cooldown นะครับลดลงไป หนึ่งถึงสาม turn ขึ้นอยู่กับจำนวนการโจมตีที่เราโจมตีเมื่อกี้นะครับผม
I will shatter you.
เห็นไหมครับอันนี้ โจมตีหลายรอบนะ
Do you believe in me?
ครับผมนับไม่ทันเหมือนกัน
Look at me.
เห็นไหมครับหลายรอบนะครับผม
Ridiculous.
เห็นไหมอันนี้สามรอบนะครับ
Leave it to me.
อันนี้สี่รอบนะครับ
Do you believe in me? Dragon Twilight. Don't be scared.
ครับผม skill ที่สองนะครับจะเป็นการเพิ่มสถานะของตัว luna นะครับผม โดยถาวรนะครับผมเป็น skill passive นะครับ เพิ่มพลังโจมตี Critical Hit ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ when ก็คือเมื่อตัว luna นะมีเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือจะเพิ่มพลังป้องกันแล้วก็โอกาสในการโดน Critical Hit นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม หมายถึงว่าเลือดเยอะเนี่ยจะโจมตีแรงขึ้นนะครับ แต่ถ้าเลือดน้อยเนี่ยก็จะถึกขึ้นนะครับผม skill ที่สามที่ผมบอกว่าเป็น skill ที่ทำให้ luna เป็น meta ตอนแรกๆเลยเนี่ยก็คือ ตัวนี้เนี่ยมีโอกาสทำให้มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทำให้ติดเกราะแตกนะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยการโจมตีตัวนี้เนี่ยจะไม่คำนึงถึงความได้เปรียบเสียเปรียบเรื่องธาตุนะครับผม นั่นก็หมายถึงว่า skill เนี่ยมีโอกาสติดศัตรูธาตุไม้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ก็คือถือว่าธาตุไม้เนี่ยไม่ได้เป็นธาตุที่แพ้ทางนะครับผมก็คือถือเป็นธาตุปกติทั่วไปนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยธาตุที่เราแพ้ทางเนี่ยเราจะไม่เราจะโจมตีได้เบานะครับผมอย่างแรกอันที่สองคือ debuff พวกนี้เนี่ยจะค่อนข้างไม่โดนนะครับผมจะค่อนข้างอ่าเขาเรียกว่าวืดเนาะแต่ว่า luna เนี่ยจะมีในส่วนของเรื่องอ่าความได้เปรียบนะครับทางธาตุกับ skill สามเนี่ยทุกธาตุนะครับผม
Spear of Ragnar!
ไม่เชิงได้เปรียบครับแต่ก็เหมือนกับว่าเป็น
Bleed!
อารมณ์ว่าโจมตีปกติครับผมไม่ได้คำนึงถึง เรื่องความได้เปรียบเสียเปรียบด้านธาตุนะครับผม
Leave it to me. On my honor as a dragon,
อันนี้แอนิเมชันเร็วมากมองไม่ค่อยเห็น อะไรเลยนะ
I will punish you.
อ่า
Ridiculous.
จริงตัวนี้ถือว่าดีนะครับแรกๆแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถือว่าตก meta ไปค่อนข้างหลายขุมเหมือนกันนะครับผมแต่ก็ยังมีคนใช้ผมก็ยังใช้อยู่นะครับในการล่ามังกรนะครับผมตอนนี้คร่าวๆเดี๋ยวผมขอรีวิวเท่านี้ก่อนนะครับผมปิดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้มาดูตัว luna นะครับผมว่าเอ๊ะทำไมไม่ไป
Rika, a customer.
อ่ะ ให้มาดู luna ว่า luna Friendship Level สิบเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับผมตอนนี้ผมมีอยู่แต่ว่าไม่ไม่ค่อยได้ใช้ละ
We have a visitor.
อ่ะ อันนี้ผมใช้หน้าแบบไหนเนี่ย โอเค ผมมีหลายแบบเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมเลเวลสิบละ อันนี้หน้าตาปกติตอนได้มานะครับผม นี่ตอนโกรธนะครับ นี่ตอนเสียใจนะครับผม นี่ตอนหัวเราะนะครับ นี่ตอนเขินหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจ Special หนึ่งนะครับ Special สอง อันนี้ Special สามนะครับผม ส่วนเสียงเนี่ย
Humans in Wintenberg are so... I forced Cecilia out of Winten.
ถือว่าเป็น เสียงที่ค่อนข้างอารมณ์ประมาณแบบ strong นะครับ เป็นหญิงแกร่งนะ ครับผม
I back up. I will. Do you believe?
ครับผม ไงวันนี้ผมขอปิดท้ายคลิปนี้ด้วยภาพ luna อันนี้ไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวใหม่เรื่องของตัวละครเด่นๆที่อยู่ใน chapter สองนะครับ ตัวละครไหน ที่ค่อนข้างดีนะครับและควรมีไว้นะครับผม ไงวันนี้ผมฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ